เขาเรียกตายแล้วฟื้นอ่ะ สองครั้งครั้งสามมันก็จะหมดลมหายใจนี่แหละก็กำหนดจิต ถึงหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ถ้า ลูกอ่ะถ้าไม่ตายคืนเนี้ย พรุ่งนี้เช้าจะเข้าวัด จะไปบวชเลย พาไปที่วัดเนี่ย
อืม
พาไปปุ๊บก็ไปกราบ เจ้าวัดเนาะบอกผมจะมาบวช แกก็ถามบวชทำไมเหรอเมื่อคืนผมจะตายก็เลยเล่าแกฟัง ก็เลยก็ขอจะบวชแก้บวชสักเจ็ดวัน พอถึงเจ็ดวันปุ๊บเพื่อนรุ่นเดียวที่บวชมาด้วยกันสึกหมดแล้ว เขาก็ เราก็แต่งตัวไปเนาะเปิด ไม่สึกอะโยม
เพราะอะไรถึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเคารพศรัทธาในหลวงพ่อเก่งที่ท่านได้มาอยู่ที่นี่ครับ
ไม่ขวักไขว่กับปัจจัยเรื่องนี้แกได้มาเท่าไหร่แกสร้างหมดทั้งๆที่เงินไม่มีหรอกไปเซ็น ร้านพัสดุชาวบ้านเริ่มเริ่มเห็นละเริ่มเห็นที่แกสร้างมีเป็นรูปธรรมเป็นหลังเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็เริ่มก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าพระองค์เนี้ยมาปฏิบัติอย่างไรกับ กับวัดนี้กับหมู่บ้านนี้
วัดวังทรัพย์ ตั้งอยู่ที่บ้านวังทรัพย์ หมู่ สิบสาม ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว วัดแห่งนี้เป็นวัดเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีความร่มรื่นและเงียบสงบ ถึงแม้จะเป็นวัดเล็กๆ แต่กลับมีเสนาสนะที่ได้ก่อสร้างต่างๆเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาลา วิหารต่างๆ ที่ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปเอาไว้อย่างสวยงาม ให้กับผู้ที่เดินทางไปวัดแห่งนี้ได้สักการะบูชา ท่านเจ้าอาวาสที่ดูแลวัดแห่งนี้อยู่นั้นนั่นก็คือ หลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโน ท่านเป็นพระที่ชาวบ้านต่างก็ให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก
ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่วัดวังทรัพย์นะครับตำบลวังทองอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อที่จะมากราบนมัสการหลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโนนะครับซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาอีกหนึ่งรูปตอนนี้ขอกราบนมัสการหลวงพ่อครับ
เจริญพรโยมสาธุ อยู่มั่นขวัญยืนเด้อ
หลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดวังทรัพย์ ท่านได้เมตตาเล่าให้ฟังถึงชีวิตเมื่อครั้งยังหนุ่ม สมัยที่เป็นฆราวาสท่านใช้ชีวิตคึกคะนองชอบดื่มเหล้าอย่างหนัก ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตให้ท่านได้เดินทางก้าวเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์
ทำงานของในหลวงโครงการพระราชดำริของในหลวงอ่างเก็บน้ำ ทำแต่ประมาณสิบห้าสิบหกปีแล้วก็ป่วย ก็ลาออกมา มาออกมาอยู่บ้านอาจารย์ก็เป็นคนขี้เมา เขาเรียกตายแล้วฟื้นอ่ะ
เป็นยังไงครับอาจารย์
ไม่หายใจไงเขาก็ปั๊มปั๊มฟื้น
หมายหมายถึงว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นตอนนั้น
มันช็อก
ช็อกแล้วคือแบบหยุดหายใจไปงี้เลยครับอาจารย์
ใช่เขาปั๊มปั๊มฟื้นแล้วเราฟื้นมาอีกทีเขาบอกว่าเนี่ยหยุดหายใจเขาก็ปั๊มฟื้นนะเนาะสองครั้ง
สองครั้งเลย
เออสองครั้งครั้งสามจะหมดลมหายใจนี่แหละ เรากำหนดจิต ถึงหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่เลี้ยงแกเก่งมากแกเป็นเกจิเก่า อยู่ที่วัดที่บวช
ครับ
เรากำหนดจิต ถึงหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ถ้า ลูกอ่ะถ้าไม่ตายคืนเนี้ย พรุ่งนี้เช้าจะเข้าวัด จะไปบวชเลย พาไปที่วัดเนี่ย
อืม
พาไปปุ๊บก็ไปกราบ เจ้าวัดเนาะบอกผมจะมาบวช แกก็ถามบวชทำไมเหรอเมื่อคืนผมจะตายก็เลยเล่าแกฟัง ก็เลยก็ขอจะบวชแก้บนสักเจ็ดวัน
ครับ
พอถึงเจ็ดวันปุ๊บเพื่อนรุ่นเดียวที่บวชมาด้วยกันสึกหมดแล้ว เขาก็ เราก็แต่งตัวไปเนาะเปิด ไม่สึกอะโยม เปลี่ยนใจไม่สึกเดินกลับกุฏิมาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร จนอาจารย์เขาไปถามท่านจะสึกไหมผมไม่ไม่สึกผมจะอยู่ไปเรื่อยๆก็อยู่ไปเรื่อยๆนะโยมนะ
ว่านับตั้งแต่วันนั้นคือพระอาจารย์ก็คือครองครองมาตลอดเลยใช่ไหม
ฉัน ใช่ฉันฉันไม่มีครอบครัวนะ ฉันไม่มีครอบครัวนะ
อืม นะครับ
อาจารย์ไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีลูกไม่เคยมีเมียผ่านไม่เคยผ่านชีวิตการใช้ครอบครัวเราอยู่ครองโสดมาตลอดอ่ะ แต่ก็ดีใจตอนเป็นฆราวาสก็ได้รับใช้รอเก้า
ยังไงครับอาจารย์
อ้าวก็ทำอ่างเก็บน้ำไงโครงการลำลิ
อ๋อเป็นเป็นโครงการหลวง
เออมันเป็นบุญเราด้วย
พระอาจารย์เก่งหลังจากที่ท่านได้อุปสมบทท่านก็ได้ครองสมณเพศมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันซึ่งท่านได้ออกเดินจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆมากมายเพื่อฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานตามป่าเขาลำเนาไพรจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงได้มาพำนักอยู่ที่วัดวังทรัพย์แห่งนี้ ซึ่งในสมัยนั้นพื้นที่แห่งนี้ยังคงเป็นเพียงสำนักสงฆ์เท่านั้น
ผมก็ได้มาอยู่กับผู้ใหญ่สมานนะครับหมู่สิบสามของตำบลวังทองซึ่งผู้ใหญ่เองก็ได้เป็น ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่เคารพศรัทธาในหลวงพ่อเก่งสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับที่แกมาจำพรรษาครั้งแรกๆที่เนี่ย เอ่อแกจะมาเมื่อปีปีห้าสองตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์หรือหรือที่พักสงฆ์เพราะว่ามันจะมีแค่ศาลาใหญ่กับกุฏิอยู่สองหลังแค่นั้นเองพอแกมาแล้วแกก็มันเงียบมันสงบ
ครับ
นะครับแกก็เลยเลยชอบเพราะว่าแก เป็นพระสายทางนี้อยู่แล้ว
ครับ
สำหรับคนทางหมู่สิบสามวังทรัพย์เองตอนนั้นยัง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 ไม่ทราบเลยว่าว่าพระอาจารย์เนี่ยหัวหน้าสำนักสงฆ์หลายองค์ที่มาอยู่แล้วอยู่ไม่ได้อ่าเหมือนกับจะว่าจะมาขัดใจกับกับชาวบ้าน
อืม แล้วเพราะอะไรถึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเคารพศรัทธาในหลวงพ่อเก่งที่ท่านได้มาอยู่ที่นี่ครับ
ประการแรกเลยนะครับแกเป็นคนที่ไม่ไม่ขวักไขว่กับปัจจัยเรื่องนี้
อ๋อ
แกได้มาเท่าไหร่แกสร้างหมดทั้งๆที่เงินไม่มีหรอกแต่แกสามารถไปหาเขาเรียกอะไรเรียกไปเซ็นร้านพัสดุมาทำได้
อืม
แกแกมีความสามารถตรงนี้และทีนี้ชาวบ้านเริ่มเริ่มเห็นละเริ่มเห็นที่แกสร้างมีเป็นรูปธรรมเป็นหลังเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว
ครับ
ทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาทางไกลเริ่มเข้ามาแล้วชาวบ้านชาวหมู่บ้านเนี่ยก็เริ่มก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าพระองค์เนี่ยมาปฏิบัติอย่างไรกับกับวัดนี้กับหมู่บ้านนี้แกจะออกตลอด
ก็แสดงว่าคือชาวบ้านเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจ
ครับ
ครับพอในความตั้งใจในการเอาจริงเอาจังของท่านความมุ่งมั่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะเกิดความศรัทธา
ครับ
ในปฏิปทาที่ท่านได้ปฏิบัติ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ ซึ่งก็ถือว่าท่านได้จำพรรษาอยู่ที่นี่ยาวนานมาถึง
สิบสองพรรษา
โอ้สิบสองพรรษา
สิบสองพรรษา
ครับก็ถือว่านานนานมากเลย
นานมากเลยครับนานมาก
ครับ อืม
สังเกตดูช่วงหลังๆมาประมาณสัก ห้าถึงหก ปีที่แล้วเนี่ยผมสังเกตดูแล้วว่าแกได้มาเท่าไหร่เนี่ยเงินกระทั่งแกทำเองแกอาบน้ำมนต์เอง
อืม
ไล่ของไล่อะไรเองลูกศิษย์ลูกหามาถวายเงินถวายปัจจัยให้ท่านเนี่ย
ครับ
ท่านจะจะไม่สนใจตรงนั้นเลยท่านจะรวมอย่างเดียวรวม
อ๋อ
สร้าง
ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่
สร้างอย่างเดียว
ไม่ได้นำปัจจัยมาเป็นของส่วนตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือให้เป็นสาธารณประโยชน์
ใช่ครับ
แก่ชุมชนทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ครับก็คือท่านไม่ได้ยึดติดในตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่เลยไม่เลย
ครับอืม
ผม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 ซึ้งแกตรงนี้แหละ
ครับซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าครับตอนนี้คือที่วัดเนี่ยได้มีการจัดงานกฐินนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีชาวบ้านนะครับเดินทางเข้ามานะจัดเตรียมงานจัดข้าวของต่างๆไว้ที่วัดเนี่ยครับคือมากมายเลยนะครับแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามซึ่งณวันนี้ที่ผมได้เดินทางมาที่วัดวังทรัพย์แห่งนี้นะครับงานกฐินน่าจะเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ทอดพรุ่งนี้ครับ
ทอดพรุ่งนี้วันนี้จะเป็นการตั้งองค์กฐินนะครับแต่สิ่งที่เราได้มาพบเห็นที่วัดแห่งนี้ก็คือว่าคือได้เรียกได้ว่าชาวบ้านมีความสามัคคีนะครับมีความสามัคคีแล้วก็มีการตระเตรียมงานเนี่ยคือดูแล้วอบอุ่นนะครับเป็นวัดหนึ่งที่ดูแล้วอบอุ่นแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
วันวันนี้เป็นวันรวม ครับ ฉลอง
พร้อมใจกันที่จะมาช่วยนั่นก็แสดงให้เห็นถึงว่าชาวบ้านมีความศรัทธา
ครับ
นะครับต่อหลวงพ่อเก่ง
ครับ
นะครับซึ่งท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและท่านก็ได้พัฒนาวัดแห่งนี้มาจากสำนักสงฆ์จนกระทั่งยื่นขอเรื่องกำลังจะ
เพราะเรื่องกำลังจะทำให้เป็นวัด
เป็นวัด นะครับท่านก็อยู่ที่นี่มาถึงสิบสองพรรษาด้วยกันนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับนอกจากงานกฐินแล้วนะครับจะมีการ สร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกของท่านนะครับซึ่งเป็นพระขุนแผนนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่ท่านได้จัดสร้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับว่า มวลสารต่างๆที่ได้นำมาจัดสร้างพระขุนแผนในครั้งนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เปิดให้ประชาชนนะครับได้สั่งจองบูชาเพื่อที่จะ นำเงินมาพัฒนาวัดแห่งนี้
ครับ
นะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปนะครับ
นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งวิชาของหลวงพ่อเก่งที่ลูกศิษย์ลูกหาให้การยอมรับว่ามีพุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนั่นก็คือวิชาการทำน้ำมนต์พระราหูซึ่งเชื่อกันว่ามีพุทธคุณทางด้านการเสริมโชคชะตาราศีหนุนดวงเสริมบารมีปัดเป่าภัยมืดมนต์ดำต่างๆซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งหลวงพ่อเก่งท่านก็บอกว่าเป็นการอาศัยบารมีจากพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ บารมีของครูบาอาจารย์ในนิมิตของท่านที่มาช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆออกไป จึงทำให้ปัจจุบันเมื่อมีลูกศิษย์และสาธุชนที่เดินทางมากราบนมัสการท่านแล้วก็มักจะขอให้ท่านอาบน้ำมนต์พระราหูนี้ให้ด้วยถึงแม้ว่าบางท่านไม่ได้มีความทุกข์ใจเรื่องใดแต่ก็มาอาบเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
ครับวันนี้ก็ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกปั๊มน้ำฤกษ์ครับของขุนแผนรุ่นแรกครับของหลวงพ่อเก่งตปสัมปันโน วัดวังทรัพย์ครับ จังหวัดสระแก้วนะฮะซึ่งเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกครับ เป็นทรงพิมพ์พระขุนแผนครับ ซึ่งจัดสร้างเป็นวาระแรกและรุ่นแรกของท่านครับ พิธีเข้มขลัง มีการพิธีพีพายครับ พีอา ผงใบลานนะครับ ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการกดพิมพ์นะฮะโดยมีหลวงปู่แก้ว เป็นคนกดพิมพ์น้ำฤกษ์นะฮะแล้วก็หลวงพ่อเก่ง หลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงพ่อทองบอกครับผม
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการจัดงานทอดกฐินสามัคคีที่วัดวังทรัพย์ นอกจากนั้นยังได้มีการปั๊มนำฤกษ์พระขุนแผนรุ่นแรกของหลวงพ่อเก่งวัดวังทรัพย์ โดยได้มีชื่อรุ่นว่าพระขุนแผนวังทรัพย์ ซึ่งก่อนเริ่มพิธีพุทธาภิเษกได้มีการล้างเท้าให้กับครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นการขอขมากรรมทั้งหลาย ซึ่งเป็นภาพที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากโดยได้มีพระเกจิคณาจารย์เดินทางเข้ามาร่วมอธิษฐานจิตในครั้งนี้ ทั้งหมดสี่ท่านได้แก่ หนึ่ง หลวงปู่แก้วแห่งสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรี สอง หลวงพ่อเก่งปะสัมปันโนวัดวังทรัพย์ จังหวัดสระแก้ว สาม หลวงพ่อรวยกันตสาโรแห่งวัดป่ามหาลาภ สี่ หลวงพ่อทองบ่อสำนักสงฆ์สวนป่าอนันต์ปิยวงศ์จังหวัดจันทบุรี โดยหลวงพ่อเก่งท่านได้ทำการบัตรพลีชนุนมวลสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารดินป่าช้า ใบลานเก่า เพื่อนำมาเป็นชนวนมวลสารหลักในการจัดสร้างพระขุนแผนในครั้งนี้ หลังจากนั้นพระเกจิคณาจารย์ท่านจึงได้ทำการปั๊มนำฤกษ์พระขุนแผน พร้อมนั่งปลกอธิษฐานจิตเป็นเวลานาน ซึ่งพระขุนแผนรุ่นนี้หลังจากที่ได้มีการเปิดจองบูชาต่างก็ได้รับความสนใจจากศรัทธาสาธุชนกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะนำรายได้ไปสมทบทุนการสร้างศาลาโรงทานของวัดวังทรัพย์ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ และจะมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ อีกครั้งในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ